พี่หมีเดี๋ยวบอกอัญเชิญด้วยนะอัญเชิญเดี๋ยวตรงกลาง รองเท้าหนูอะ
ไม่มีคนเห็นแล้วมีรู้อยู่
เอาก็คุณดู
เฮ้ยฝั่งนู้นไม่มีคนเลย นั่งอยู่
ต้องมีสองคนมาเปิดประตู
เปิด
ไม่ตอนนี้เปิดไม่ได้
เปิดได้เปิดยังไง
มีเสบียง
ยกก้อนดิยกก้อนเดียวยกเปิดเปิดยกเปิดเปิด
ไม่ไหวจะเข้าไปข้างในนะ
เดี๋ยว
ไม่
ยกเลย
ไอ้นั่งเนี้ยเข้าไปนั่งข้างใน
เบิกตัวเทพีหนองน้ำเขียว
สวัสดีน้องๆทุกคน
เป็นไงบ้าง เดินทาง สบายไหม ฮะ มีใครหิวข้าวไหมอ่ะ
หิว
แล้วไม่ยังยิ้มได้อ่ะ โอเคหิวกันใช่ไหม พอดีพี่มี ของกินมาครับ
อันนี้นะน้องๆทุกคนเป็นโนที่ทาพิธีจากในหมู่บ้านมาแล้ว ก็คือว่าหมู่บ้านนี้นะคะเนาะพี่จะบอกว่าเป็นหมู่บ้านที่มีความเชื่อหลายอย่างมาก แล้วก็ในเมื่อเรามาอยู่ในหมู่บ้านเขาใช่ไหมเราก็ต้องทำตามขนบธรรมเนียมประเพณีเขา โนเราก็เลยต้องไปทำพิธีมาแล้วก็ ผู้มาใหม่ทุกคนจะต้อง ได้กินของพวกนี้เพราะว่าถือว่ามาอยู่ในหมู่บ้านนี้จะได้ไม่แบบเกิดอะไรขึ้นในหมู่บ้านนะคะเป็นความเชื่อพวกพี่ก็ผ่านมาหมดแล้ว ตอนนี้ก็ถือตามน้องๆทุกคนแล้วนะคะ วันนี้นะคะจะต้องในพิธีเนี่ยจะต้องมีสาวคมอาจารย์สองคนเป็นผู้อัญเชิญนะสันติ เดี๋ยวเชิญสาวคมอาจารย์สองคน นะคะ นำน้ำซาซินี้ให้เพื่อนๆชาวค่ายกินทุกคนเลยค่ะ แต่ว่าความเชื่อมีอยู่ว่า น้าที่ทำ พิธีนี้นะคะ จะต้องกินให้หมดในคราวเดียว คือขวดเนี้ยไม่ว่าจะมีคนกินหรือไม่กิน กินเยอะหรือกินน้อยก็ต้องกินให้หมดในวันนี้นะคะ รวมกันแล้วก็กินเลยค่ะ
โอเค
ชาวค่ายคะ
ชาวค่ายหนึ่งคน
เดี๋ยวน้องจะเกิดอาเพศนะคะน้องต้องไปกินตรงนู้นค่ะเชิญค่ะน้องคะเชิญค่ะ
เชิญครับ
ผู้มาใหม่ทุกคนนี่รวมถึง เด็กเก่าที่มากับรถบัสด้วยนะคะ รถที่มากับรถไฟทุกคนนะคะ
อย่าอึอย่าอึอะไรล่ะใจเย็นๆใจเย็นๆได้กินทุกคน
ไม่ต้องแย่งกัน
อย่าแย่งอย่าแย่งกันอย่าแย่งกัน
อย่าพวกอย่าพวก
ใจเย็นใจเย็น
อึ๊บอึ๊บอึ๊บ
ถ้าเหลือนะคะน้องๆแบ่งอาจารย์ทานด้วยนะคะ
ดูไม่หาแล้ว พวกแม่หาแล้ว
กินให้หมดนะคะกินให้หมดนะ
เรื่องกินหมดก็ไม่ว่า
คุณมีบัตรประชาชนหรือเปล่า
ไม่ได้กับรถบัสใช่ไหมคะ
ได้แล้ว
ต้องกินด้วยค่ะต้องกินด้วย
ต้องช่วยน้องๆนะคะ
ไม่ได้ไม่ได้ถือว่าผิดกติกา
ออกจากหมู่บ้านไปแล้วคนมาใหม่ต้องกิน
ระวังจะเกิดอาเพศกับตัวเองนะ
คืนนี้เราไม่หลับนะ
รอแกหรือยัง
แล้วมึงอ่ะมึงกินยัง
ถ้าไม่หมดนะคะเราขอช่วยเหลือได้ค่ะ
รอพอค่ะรอพอ รอพอนะคะ
เราขอมาด้วยไหมคะ
รอพอนะ
อาจารย์พออยากกินเหรอคะ
อาจารย์ก็มากับโรบาสนะ อาจารย์ก็มากับโรบาสนะ
อาจารย์คะอาจารย์หิวไหมคะ
ตากล้องครับตากล้องครับ
ไอ้ปลาอยู่กับที่บ้านประจำเลย
ใจเย็นๆหลาใจเย็น
หมดแก้วไหว
ๆไม่
ถ้ากินช้าจะไม่กินข้าวนะคะ
ถึงไหนแล้วถึงไหนแล้ว
รักเพื่อน
น้องภูมิสู้
ต้นแก้วแล้วนะเนี่ย
เฮ้ยแก้วจะไปไหนวะ
ไปแล้ว
พี่เป้ครับพี่เป้ครับอย่าลีลาครับอย่าลีลา
แต่ให้หมดแต่ให้หมด
ทุกคนรอกินข้าวครับ
ที่ก็ที่ก็ที่ก็
โอ้ย
อ่ะน้องภูหน้าเหมือนอร่อยเลยนะหน้าเหมือนอร่อยเลยนะ
เร็ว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 
เร็วเร็วกูร้อง
กูเมื่อย
เหลือเยอะไหม
มากเลย
หมดแล้วหมดแล้ว
คมมากเลย
สองสามคนนี้เอาไป
เหลือเยอะปะ
นี่ไงตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้อ้าวที่เหลือกรอกกรอก
เออปีสี่อ่ะขึ้นปีสี่อ่ะกินยัง
ปอโทด้วยครับ
ชาวเผ่าไม่เกี่ยวชาวเผ่าไม่เกี่ยว
ชาวเผ่าไม่เกี่ยว
รู้ไหมกว่าจะทำพิธีเสร็จเนี่ยโหเหนื่อยชิบหายเลย
ชาวเผ่าคิวมาแล้ว
ชาวเผ่าต้องชิมทุกคน
คิวมาแล้ว
แดกแล้วแดกแล้วผมชิบหายเลย
ปรุงจับใจ
กินไม่บอกนี่ไม่ได้กินข้าวนะคืนนี้ไม่ได้กินข้าวจีนะ
เร็วเร็วเร็ว
จะกินข้าวไหมจะอาบน้ำนอนไหม
เร็วจะมีพิธีต่ออีก
พี่ว่าพี่พวกผู้ชายอ่ะมันไม่ค่อยได้กินป่าวะ
กินแล้ว
ผู้ชายไม่ค่อยได้กินป่าวะ
พี่โก้พี่เออะช่วยน้องหน่อย
เออพี่ฟ้าพี่ฟ้า
เอ๊ช่วยน้องหน่อย
พี่ฟ้าหน่อย
เสียสละผู้ชาย
เอาโซโซ
ไอ้พี่ฟ้า
ไม่เป็นภาษากลางฮะ
ไม่กะเหลี่ยงมั่งไม่กะเหลี่ยง
ชาวพาอาศัยอยู่นี่บ่อยแต่เขาไม่ได้เอา
ส่งมาทางนี้ส่งมาทางนี้ส่งมาทางนี้
เราเผ่าต้องการเราเผ่าวอน
เฮ้ยฝั่งนี้ยังไม่กิน
ยานียานีไม่กิน
ต้องกิน
คนละนิดคนละหน่อยร่วมแรงร่วมใจเดี๋ยวมันก็หมด
ใครใส่ใครใส่เสื้อสีชมพูต้องกินทุกคน
เฮ้ยเดี๋ยวพี่บอกว่าสุดท้าย
อ๋ออร่อย
สปิริตเราพอ
นะอร่อย
เฮ้ยเอาให้หมดขวดเลย
แดงหมดแดงหมดหมดแก้วหมดแก้วหมดแก้วหมด
เฮ้ยสองคนนี้ไม่กิน
จบไป
ฮะเอ้า
หมดแล้วเหรอ
มันบอกแล้วว่ามันยังไม่ได้กิน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวนี้ไปอีกขวดนึ
จริงเหรอ
เดี๋ยวมันไม่ศักดิ์สิทธิ์
ยังไม่หมด
เฮ้ยได้สองสามหยด
อันนั้นมันก็ได้แล้ว เลือกการคายจะกิน
เหลือตาบ้าง เฮ้ยเปิดห้องเขาเปิดห้องเขาไป
ยังเหลือยังเหลือยังเหลือ
พอแล้วมีแล้ว
โอ้นี่ก็เยอะ
ก็สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับน้องๆเข้าสู่บ้านหนองน้ำเขียวนะคะเดี๋ยวก่อนอื่นเลยก็คือเดี๋ยว พอแล้วค่ะเดี๋ยวไม่ได้กินข้าวเดี๋ยวไม่ได้กินข้าว
พอเยอะ
โอเคเดี๋ยวเราไปกินข้าวกันก่อนแล้วเดี๋ยวจะไปให้ไปอาบน้ำอาบน้ำเสร็จ
สวีทดีมากห้องน้ำ
ไปสวบไปเลยสวบไปก่อนค่ะสวบไปช่วยกัน
ไม่ใช่
ไปช่วยสวบ
ขอบใจมาก กินก็อย่าเพิ่มพี่ป้ายังไม่ได้กิน
ไปช่วยก็น้องๆเพื่อนๆพี่ๆทุกคนก็เดี๋ยวเก็บของอะไรให้เรียบร้อยก่อนแล้วเดี๋ยวจะให้ไปกินข้าว กินข้าวเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปอาบน้ำ
ผู้หญิงนอนห้องนี้
โอเค โดยที่ประมาณ 4:45 ประมาณ 5 ทุ่มอะค่ะเดี๋ยวเราเจอกันที่นี่เดี๋ยวจะประชุมรวมกันก่อน โอเคนะคะเก็บของได้เลยแยกย้ายของใครของมันไว้ตรงมุมๆอะไรเงี้ยแบ่งฝั่งชายหญิง
ปา
ให้ผู้ชายนอนฝั่งเนี้ยค่ะ ได้เดี๋ยวของเข้าฝั่งนี้ผู้หญิงเก็บของเข้าฝั่งนี้
เฮ้ยพีนิ่งจังวะ เฮ้ยวันนี้เป็นวันแรกแต่ที่กูคบมา
นี่
เข้าไปไม่เจอ
เฮ้ยใครนอนตรงนี้ตุ๊กแก ใครนอนตรงนี้ตุ๊กแก
ป้าขอมุมดีๆไม่เอารูได้ปะ
มันตุ๊กแกมันล็อกแอบ แอบ
เขาเห็นเขากับ
งาน
เฮ้ยหรอ เฮ้ยมีมือให้